เอาละครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะ สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับ อืม ฆ่าไปสี่คิวแล้วอะคลิปไม่ติดไม่รู้เป็นไรนะ มีแค่ครึ่งเดียวเองอะ อืม ไม่มีใครเลยแถวเนี้ย เออ
I got supplies.
อะไรเพื่อน คูณสี่อ่ะ มีแล้ว
เลยวะ
อืม ไม่มีใครเลย เข้าวงได้แล้วเพื่อน อืม มาแล้ว อืม มีคนไหมนะ รถจอด โอ้ย มีคนนะ นี่ กั้นเลย โอ้ ทำไง ทำไง ไม่กล้าขึ้นอ่ะ มีคนก็ไม่รู้ ระเบิดไปกิน นี่แน่ อ้าว เด้งออกอีก ทำไงเพื่อน ชาร์จเลยป่ะ อืม ไม่กล้าขึ้นนะ
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
อ๋อ ทำไงดี ปาควัน ชาร์จเลยไหมเพื่อน ไปแล้ว เพื่อนขึ้นแล้ว เรียบร้อย อ้าว ตายหมดแล้วนะ อืม สองตัวเองอะ อืม ร้อยนัดดีกว่า ลูกพ่อ นี่ไง อืม ไม่มีใครแล้วเนี่ย ใครไปดิ โอ้ย เสียงรถ มีคนมานะ ดักเลย โอ้ย โดนนัดหนึ่ง โอ้ย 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 โอ้โห โอ้ย อยู่ไหนวะ โอ้ น็อกนะ เข้ามา เข้ามา โอ้โห ติดไฟมาเลยอ่ะ คนไฟบิน โอ้ย เรียบร้อย หมดเลย โอ้ย มีอีกนะ ข้างนอก คนละตี้ โอ้ย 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 โดนอะไรอ่ะ โอ้ย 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 โอ้โห โดนอะไรอ่ะ แล้วปืนอะไรยิงอ่ะ อื้อหือ เกือบตาย มาดู บังอาจยิงเรา เดี๋ยวโดน อยู่ไหนวะ ยิงไม่ได้ เก็บของแป๊บ ตายไม่เป็นไร ของฟูไว้ก่อน เนี่ย มันอยู่บนเขาข้างหน้านะ อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ ไหนอ่ะ ยังไง งูเหรอเพื่อน งูเหรอ เรียบร้อย ตัวเดียวซะด้วย งูดินนะ <laughs> นี่ต้องเจอของหนัก อืม อยู่ไหนเนี่ย อืม โอ้ย ยิงใครอะ อยู่ไหนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว โดนยิงไปแล้ว นู่นไง ต้นไม้
อย่าเล่นอย่าเย็น
เพื่อนอะไร อือ
อืม
ไม่โดน โธ่ อือ ไม่โดน เดี๋ยวเทพเจ้าดาวว่าว โอ้โห สามว่าวแล้ว นี่ หนึ่งนัด ยังไงล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อน ออกมาก่อนเพื่อน ออกมาก่อน โอ้โห เทพเจ้าดาวว่าว นี่ไง หนึ่งนัด นี่ไง น็อกหนึ่ง บุกก็ได้เนี่ยตอนเนี้ย เพื่อน น็อกหนึ่งแล้วเพื่อน รอก่อนดีกว่านะ โอ้โห ไปทันไหมเนี่ย เพื่อน เร็วๆเพื่อน
Head to the safe zone.
โอ้โห เพื่อน โอ้ โดน โดน โดนแล้ว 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 ยังเพื่อนยัง ปั๊มเลือดก่อน เพื่อนมีรถนี่หว่า น่าจะไปตั้งแต่แรกนะ อื้อหือ วงแรงซะด้วย นี่ อืม อยู่ไหนนะ ข้างบนนี่ไหม โอ้ย อยู่ข้างล่างนะ ตรงไหนอะ ข้างบนมีป่ะ
มันหมอบอยู่มันหมอบอยู่
เอาอยู่ไหนอะ
ขวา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 
ขวา
ใช่ไหมน่ะ
ขวาไหนวะ นี่ป่ะ โอ้ย อยู่ข้างล่าง เดี๋ยว โอ้ แล้วก็ระแวงหลัง ข้างล่างมีกี่ตัวเนี่ย
นั่นแหละต้นไม้ต้นไม้อะ
เจอของใหญ่ ไปไหนละ โอ้ย นั่นไง เรียบร้อย โอ้ย ไม่น็อก มา โอ้ ไม่น็อก อึดจังวะ เจอระเบิด นี่ เอาไปกิน เรียบร้อย ตาย นู่นไง เอ้า
นู่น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 
มาจากไหนเนี่ย โอ้ นึกว่าอยู่หลังต้นไม้ โธ่ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไปละครับ บาย
เก็บศพ